ผมขับอันนี้เนี่ยคือคันไหนคันนี้ป่ะครับ
คันนี้เลยครับ
อ๋อ
คันนี้เตรียมไว้ให้คุณโดมเลยครับ
อ๋อดูข้างในดีกว่าพี่ดูข้างในดีกว่าข้างในสวยอ่ะ
สี ครับได้ครับ ครับ
อืมเท่าที่ผมดูข้างในผมว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยดูทันสมัยมากๆเลย
ใช่ครับ
สมมติวันนี้ผมได้ขับแล้ว
ครับ
สวมชุดเรียบร้อยอ่ามาสตาร์ทรถก่อนออกไปรับผู้โดยสาร
ครับ ก็จะต้องเอ่อแสดงเอ่อตัวตนก่อนนะฮะ
รูดปึ้ง
จะรู้ทันทีว่ารถคันนี้ทะเบียนนี้
โปรไฟล์ไปขึ้นอยู่นู่นเลย
อยู่ที่ขนส่งเลยครับ
และอันนี้ก็เป็น จี พี เอส ด้วยถ้าอย่างนี้แฟนคนขับแท็กซี่ก็รู้หมดเลย
ครับอันนี้ <laughs> ถ้าโทรหา
ส่งรถไปตั้งแต่หกโมงเย็นละ
เอ่อยังไม่เข้าบ้าน <laughs> อ่าจะเป็นมิเตอร์นะครับตอนนี้ว่างอยู่นะครับ
ล้อเล่นพี่ล้อเล่น มันกลับเที่ยงคืน ครับ
ก็กดเริ่มต้น
ไฟเขียวขึ้นละ
เขียวขึ้นแล้วพร้อมที่จะรับผู้โดยสารท่านต่อไป
ฮะ
ผู้โดยสารลงแล้ว
กลับนี่ปริ้นสลิปเลยครับ
นะฮะ ก็จะมีสลิปมาปั๊บอันนี้ก็
โอ้เดี๋ยวนี้น้องๆญี่ปุ่นแล้วเนี่ย
นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นกล้องเอ่อ ซี ซี ที วี นะครับที่สำคัญรถคันนี้พิเศษตรงที่จะเห็นว่าพรมปูพื้นเนี่ยพิเศษกว่าคันอื่นๆเป็นพรมปูพื้นที่ป้องกันไรฝุ่นให้กับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะครับแล้วก็จะเป็นปุ่มช่วยเหลือฉุกเฉิน
อ๋อมี ช่วยด้วยเมียตาม
ต้องเคลียร์กันเองนะครับ
ความฝันคือการได้ขับรถแท็กซี่วันนี้
ครับผม ครับ
มันให้อะไรกับเราบ้าง
ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตามนะครับผมเห็นเขาภูมิใจแม้แต่เจ้าของบริษัทแท็กซี่เนี่ยผมขึ้นมารถเขาว่าผมรู้สึกเลยว่า
อืม ฮะ
เฮ้ยทำไมรถมันดูใส่ใจทุกรายละเอียดแม้แต่พรมก็ยังเป็นพรมฆ่าเชื้อพี่
ครับ
มิเตอร์ไอ จี พี เอส เขามีข้อมูลเพื่อความปลอดภัยทั้งผู้โดยสารทั้งคนแล้วรวมถึงคนขับด้วยนะ
เออ
ถ้าเกิดหน่วยงานคนขับทุกคนเนี่ยภูมิใจใส่ใจในรายละเอียด
อืม
งานทุกงานก็สำเร็จได้